ยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ได้มาเป็นประธานเปิดงาน ลอยกระทงของตำบลดอนในปีนี้นะครับรู้สึก อบอุ่นใจร่วมกันนะครับระลึกถึงคุณประโยชน์ของแม่น้ำนะครับสิ่งสำคัญมากที่สุดอีกประการหนึ่งก็คือ พวกเรานะครับ จะได้ดูแลนะครับและก็รักษาสิ่งแวดล้อมนะครับให้ควบคู่อยู่ยั่งยืนยาวตลอดไปนะครับเพื่อประโยชน์ของคนรุ่นหลังนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณคณะจัดงานนะครับที่ได้จัดกิจกรรมในวันลอยกระทงของพี่น้องชาวตำบลดอนบรรลุวัตถุประสงค์และก็สำเร็จตามที่ตั้งเป้าหมายไว้ทุกประการบัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วผมขอเปิดงานประเพณีวันลอยกระทง ของตำบลดอนณบัดนี้ครับขอบคุณครับ
ค่ะขอเสียงปรบมือดังๆนะคะ พิธีเปิดนะคะกิจกรรมประเพณีลอยกระทงก็ นะคะ ต้องขอขอบคุณท่านนายอำเภอ
ล่องลอยเลาะลำธารไหล ลอยกระทง
ขอขอให้
ลอยกิเลส
ท่านรองได้เป็นผู้การบ่อยๆ
ออกจากใจ ลอยล่องล่องลอยไปน้อมบูชาพระพุทธองค์
เดี๋ยวรอบหน้าเนี่ยต้องฟังท่านรองท่านรองร้องเพลง
ขอให้ความไม่ลงรอยจงลอยลับ ขอให้ทุกข์จงเลือนดับเหมือนล่องหน
ไอ้ปนาเรแล้ว
ขอให้สุขล่องลอยมาในบัดดล ทุกแห่งหน จงสุขสันต์
ใคร
วันลอยกระทง
ครับก็ขอให้ส่วนที่ดีๆนะครับอยู่กับเราส่วนที่ไม่ดีก็ขอให้ลอยไปกับน้ำ
ค่ะ
นะครับซึ่งในการ เอาสิ่งของที่มันไม่ดีเช่นว่าผมเลยเล็บเลยอะไรเลยนะครับที่มันยาวๆนะครับตัดทิ้งไปเลยไปกับกระทงให้
ท่านรองนายกด้วยนะครับและขอบคุณผู้แสดง
ขอขอเชิญเดี๋ยวท่านรองเดี๋ยว
เขาชื่นเขาชมแต่อย่าไปหลงงมงายที่เขาเล่นว่าแค่คารมคมคายเขานั้นหวังอย่างเดียวก็คือร่างกายของเธอ เป็นดังดอกไม้ ส่งกลิ่นหอมหวนรันจวนใจ รันจวนใจ แต่กิ่งก้านใบทางแรงลม ติดดอกสีแดงน่าชวนชม ลมแรงมาดมทั่วทั้ง
อยากได้อะไรก็เอาไปแต่น้อง ขอร้องอย่าเอาห้องเช้านี้เพราะห้องเช้ามันไม่ใช่ของพี่ ทีวีเครื่องนี้พี่ อยากได้อะไรก็เอาไปแต่น้อง ขอร้องอย่าเอาห้องเช้านี้
นะครับผู้มอบแล้วก็ทีมนักแสดงด้วยนะครับ
ครับก็รบกวนท่านกำนันท่านนายกท่านรอง
จุดประสงค์ใหญ่ๆนะและก็มี อีกมากมายนะครับในหลายๆข้อนะครับ ซึ่งในช่วงนี้นะครับเราก็กำลังรอท่านประธานนะครับ ซึ่งท่านได้เดินทางมาสามารถดำนาได้นะครับในพื้นที่ตรงนี้ นะครับหลังจากนั้นก็มีโครงการพระราชดำรินะครับในการขุดลอกคูคลองหรือคลองชลประทานนะครับก็เลยทำให้ ในส่วนตรงนี้นะครับลึกลงแล้วก็ สามารถเป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์น้ำนะครับทุกชนิดนะครับก็เป็นการ เพิ่มรายได้ให้กับพี่น้องประชาชนตำบลดอนได้ดีเป็นอย่างยิ่ง นะครับซึ่งในส่วนตรงนี้ ก็ เป็นพระมหากรุณาธิคุณจากพระองค์ท่านนะครับท่านรอรอเก้านะครับเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ทำให้เรามี โครงการดีๆนะครับคลองชลประทาน นะครับโครงการชลประทานเกิดขึ้นครับในตำบลเรา นะครับเลยเป็นการสร้างอาชีพสร้างงานให้กับชุมชนได้เป็นอย่างดี นะครับ
พอพอพอหอมปากหอมคอ
มาตาเรามาเยากันเฮ้ยรักกันให้ยาโอโอพี่บ่าวน้องสาวกูโกกูโตโกโอเคมาตาเรามาเยากันเฮ้ยรักกันให้ยาโอโอพี่บ่าวน้องสาวกูโกกูโตโกโอเค เจอคนสวยจังแล้วใครจะไม่มองก็เข้าพันนั้นแล้วใครจะไม่จ้องหัวใจของพี่ที่อยากไม่คู่จ้องมันอยากได้น้องมาเป็นคู่ใจ ปากแดงคิ้วคมน่าชมทุกท่าทีน้องเย้าใจพี่มาเธอโรมังไม้จะอาจถามสักนิดว่าที่คิดอย่างไรเป็นไปได้ไหมมารักกัน ยิ่งเย้ายิ่งร้อยเย้าด้วยกันยิ่งเย้านานๆมันยิ่งร้อยมาแจมแล้วก็จอยหัวใจกับฉันน้องเย้าเลยพี่รักพี่ก็จะเย้าให้น้องรักพี่เหมือนกัน ยิ่งเย้ายิ่งร้อยเย้าด้วยกันยิ่งเย้านานๆมันยิ่งร้อยมาแจมแล้วก็จอยได้เลยทุกวันเย้าดวงใจสองเราให้เข้ากันให้มันเป็นรัก
ไอ้เจ้ย
พี่เบาก็หน่อยจะรอยจะได้แฟน
แล่หนองอ้วนเล่าแล่หนองอ้วนเล่าเต้นแต่เลยได้แดงจากอาโว้ย
ไม้น้องเอ้ยพี่เบามาสักหัวใจแล้วน้อง
เอ้ย เอ อ นี่ก็ว่าเผาอ้วนนะครับอ้วนเผาเผานะครับอ้วนมีประโยชน์ได้แรงเหลือเกิน
มาตาเรามาโยกันเฮ้ยรักกันที่ยาโอ้โอ้พี่บ่าวน้องสาว
ใครว่าบัวเสือเป็นอะไรขอเสียงปรบมือดังๆหน่อยครับ
มาโยกันเฮ้ย
โอ้โห
โอ้โอ้พี่บ่าวน้องสาวโอ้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 
ได้แรงได้แรง
พี่รักพี่ก็
ได้เว้ย
ให้น้องรักพี่เหมือนกัน เย้ายิ่งร้อยเย้าด้วยกันยิ่งเย้านานๆมันยิ่งร้อยมาแจมแล้วก็จอยได้เลยทุกวันเย้าดวงใจสองเราให้เข้ากันให้มันเป็นรักเอ้ยรักเอ้ยรักเอ้ย มาตาเรามาเย้ากันเฮ้ยรักกันให้ยาโอ้โอ้พี่บ่าวน้องสาวโอ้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  มาตาเรามาเย้ากันเฮ้ยรักกันให้ยาโอ้โอ้พี่บ่าวน้องสาวโอ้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 
ได้เว้ย
หากเป็นเคยคงขายผมกินต้องดับแต่ดินเพราะถูกกินถึงตายหมดคนขายแม่ยายยังอยู่จะให้น ดูต้องมีแถมพ่อตา สิบหมื่นสิบหมื่นสิบหมื่นแม่ยิ้มระรื่นคงกลืนลงคอ คุณพ่อครับผมแย่เอ้าคุณแม่ครับผมจนสิบหมื่นผมเหลือทนไม่ขอดิ้นรนให้คุณขายลูกกินกราบลาแล้วขอเจลาจรไม่ขออ้อนวอนงองอนทั้งสิ้นหากเป็นเคยคงขายผมกินต้องดับแดดดินเพราะถูกกินถึงตายหมดคนขายแม่ยายยังอยู่จะให้นาดูต้องมีแถมพ่อตา แถมพ่อตาไปด้วยครับ
ได้เลย ได้เลย
ครับก็จบไปแล้ว
ค่ะก็ชื่อชื่อเล่นน้องเยานะคะ อายุ ห้าสิบเอ็ด ปีค่ะ สถานที่ทำงานก็เป็นสถานีตำรวจภูธรปะนาเระค่ะ แต่สถานที่ที่เจอบ่อยๆนะคะ ก็จะอยู่บนรถไถนาในนานะคะค่ะขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะหมายเลขหนึ่งนะคะทบทวนอีกสักครั้งนะคะ นางสุนภามณิบุตรหรือน้องแอวนะคะ หมู่หกส่งเข้าประกวดค่ะ
ลำดับต่อไปขอเชิญหมายเลขสองครับ
ค่ะในหมายเลขสองนั้นนะคะ หมู่สี่ส่งเข้าประกวดนะคะ นางเยาวลักษณ์ไหมชุมนะคะ หรือน้องเยาวนะคะ
ความสามารถพิเศษก็คืออยู่บนรถไถนานะครับไม่ทราบไปทำอะไร
ค่ะ ค่ะเป็นสาวงามที่อยู่ในช่วงอายุ ห้าสิบถึงหกสิบ ปีนะคะ
ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญหมายเลขสามครับ
ค่ะหมายเลขสามนะคะ นางสุกัญญาล้านลงเมือง หมู่สามส่งเข้าประกวด
วันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมารำวงรำวงวันลอยกระทง รำวงวันลอยกระทง
สามขอเชิญทีมงานของอบตนะครับ ให้เกียรติขึ้นมาถ่ายรูปร่วมกับนายนพมาศหน่อยครับขอเรียนเชิญนะครับท่านรองนายกท่านนายกท่านรองนายกเรียนเชิญเลยครับ
หมายเลข เบิ้ลนะครับ คูณแค่สามนะครับ หมายเลข สามสาม สามแปด สาม นางอะไรลูก
นางสุดารัตน์ ลิ้มสถิตพงษ์วิสาร